ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ต่ายนะคะ Browart Academy นะคะ ก็วันนี้เราอยู่กับพี่น้ำค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อน้ำอะค่ะ
ก็พี่ ค่ะ พี่น้ำก็คือเป็นลูกศิษย์คนล่าสุดนะคะที่กำลังเรียนสักคิ้วกับอาจารย์ต่ายอยู่นะคะ ก็ ยังไม่จบซะทีเดียวแต่ว่าก็คือเริ่มทยอยสอบไปแล้ว
ค่ะ
บางส่วนก็คือวันก่อนสอบคิ้วลายเส้นเนาะ
บางส่วน ใช่ค่ะ
นะคะ ก็วันนี้เลยแบบว่ามาคุยกันนิดนึงนะคะว่ามีนักเรียนหลายท่านนะคะ ตอนนี้กำลังสนใจเรื่องของการเรียนสักคิ้วนะคะ ก็ inbox มาถามอาจารย์เยอะเลยนะคะ วันนี้ก็เลยให้คุณพี่น้ำนะคะ ช่วยแบบ เหมือนกับว่าแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าเรียนกับอาจารย์ต่ายเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยถามพี่น้ำก่อนว่า คือพี่น้ำเป็นช่างเสริมสวยเนาะ
ใช่ค่ะ เปิดร้านทำผมค่ะ
ที่ร้าน ทำผมนะคะ
ค่ะ
ก็เริ่มต้นเลยทำไมถึงแบบอยากจะเรียนสักคิ้วเพิ่มทั้งที่แบบว่าร้านทำผมก็ลูกค้าเยอะอยู่แล้ว เห็นบอกว่าลูกค้าวันหนึ่งนี่20-30 คนเลย แน่นอยู่แล้วลูกน้องก็เยอะ งานก็ยุ่ง ไม่ใช่ไม่ยุ่ง ไม่ใช่เธอว่างนะ
ใช่
<laughs> แต่เธอก็ยังอุตส่าห์แบบว่าอยากจะเรียนสักคิ้วเพิ่มอะ มองยังไงถึงอยากเรียนสักคิ้วเพิ่ม
เออถ้าส่วนตัวนะคะ พอ ทุกคนเจอเหมือนกันเนาะเรื่องโควิด
เศรษฐกิจอะไรอย่างนี้เนาะ
เรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็พอ อย่างที่บอกร้านทำผมเราก็ไม่ได้ว่าง จริงๆอะมีลูกค้าถามเยอะมากทำไมไม่ไปเรียนสักคิ้วทำไมไม่พี่ไม่ทำคิ้วเพิ่มนะตอนนั้นเราก็คิดว่า
ก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ผมเราก็เยอะอยู่แล้วมันไม่มีเวลาหรอก
ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็ไม่ได้สนใจจนลูกค้า บางท่านก็ไปสักมาแล้วอะไรอย่างนี้
เราไม่สวยใช่ไหม
ณตอนนั้น ไม่ได้ไม่สวยคือณตอนนั้นเราก็คิดว่าสักแล้วก็คือครั้งเดียวจบ
ไม่เห็นต้องมาทำอีก
ไม่เห็นต้องมาทำอีกคราวนี้จุดเปลี่ยนก็คือโควิดรอบที่สอง พอลูกค้าลอกหลุดแล้วบางท่านที่ก็สักที่อื่นมาเราเห็นละ มันไม่ใช่ว่าสักครั้งเดียวแล้วหากินได้ครั้งเดียวแล้วจบ ยังไงก็ต้องมีการมาทำอยู่เรื่อยๆถูกไหมคะเพราะว่าทำคิ้วสมัยเนี้ย
ต้องเติมต้องแก้เนาะ
มันใช่มันมีทั้งงานแก้งานทำเพิ่มหรือแม้กระทั่งคนที่ยังไม่เปิดใจสักพอมาเจอเทคโนโลยีหรืองานสวยๆธรรมชาติมันมีเทคนิคมันต่างจากลายเส้นสมัยก่อนใช่ไหมคะมันทำให้ลูกค้าต้องการทำคิ้วมากมากเพิ่มขึ้น
ธรรมชาติ ขยายกลุ่มมากขึ้น
มัน ใช่มันก็เลยทำให้พี่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่นิ่งไม่ได้แล้ว
ต้องพัฒนาเนาะ
ต้องพัฒนาก็เลยเป็นจุดที่ทำให้
อยากเรียน
อยากเรียนค่ะ
ค่ะทีนี้พออยากเรียนแล้วทีนี้เริ่มมองหาและสถาบันที่จะเราจะมาหาความรู้ทีนี้หาหลายที่ไหม
เยอะมาก
แล้วตัดสินใจมา
นานมากดูมาหลายที่มากบอกได้เลยแล้วก็ ดูจนลูกค้าไปสักที่อื่นแล้วอะไม่รอแล้วพี่หนูไม่รอพี่น้ำแล้วนะขอไปที่อื่นก็ไม่เป็นไร จนวันหนึ่ง ดูของอาจารย์ต่ายดูมาประมาณปีกว่านะดูมาเจอในเฟซค่ะดูมานานแล้วก็ดูหลายที่เสร็จแล้วอะ
เจอใน Facebook
ความเป็นคนที่ทำอะไรแล้วถ้าตรงจริตอ่ะก็เลือกเลยไม่คิดเยอะโทรหาเลยค่ะ
อืมโทรมาคุยใช่ไหม
ใช่โทรมาคุยแล้วอาจารย์ก็ให้ความตอนที่คุยโทรศัพท์ไม่เห็นหน้า
อืม
สิ่งที่ได้อาจารย์พูดให้เราอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยใช่แล้วล่ะไม่ต้องไปตามเยอะละถ้าจริตมันได้ใจมันตรงกันก็มาเลยค่ะ
อืม เหมือนเคมีตรงกันว่าง่าย
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่
ตรงไหนที่รู้สึกว่าคลิกที่แบบฟังแล้วคลิก
คือคิดก็คือเวลามา คุยทางโทรศัพท์ถ้าไม่เห็นหน้ามันก็เป็นความรู้สึกเราเนาะก็เลยมาพอมาแล้วเห็นการอธิบายแล้วก็การสอนแล้วก็งานของอาจารย์ที่ดูตาม
ค่ะ
YouTube ผ่านๆมา
อืมผลงานใช่ไหม
ตอบได้ว่าเออใช่เราก็เลยว่าอันเนี้ยมันใช่คือสไตล์คนเราอะช่างแต่ละคนมันไม่เหมือนกันถูกปะ
ค่ะ
สไตล์อาจารย์อะเป็นสไตล์ที่เราชอบเราก็เลยมาแล้วก็ไม่ผิดหวัง
อืม อืม
ค่ะ
ก็คือรู้สึกว่าเอ้ยมันใช่ แล้วพอมาเรียนจริงๆรู้สึกว่าไม่ผิดหวังเพราะว่าอะไรอะที่รู้สึกว่า
เพราะ ว่าที่ไม่ผิดหวังคืองานที่เขาสอนน่ะเราสามารถ ทำได้เลยทำได้จริงแล้วงานออกมานี่ขนาด
ทำได้จริงใช่ไหม
เพิ่งทำนะเพิ่งทำรับลูกค้าไปนะลูกค้าอันนี้จะไม่ได้บอกว่าเป็นใครเนาะเขาทำคิ้วมา5 ปีแล้วแล้วเป็นงานที่คิ้วไม่เท่ากันแล้วลอกหลุดแล้วก็ด่างเราทำออกมามาให้อาจารย์ดูอาจารย์ชมอะ
อืม
รู้สึกว่าฉันทำได้
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเห็นปุ๊บเออสวยก็คือแบบ ทรงสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเห็นปุ๊บก็ชมเลยว่าคือถ้าแบบสวยก็จะชมนะแต่ว่าถ้าอันไหนที่แบบว่ายังไม่สวยก็
ต้องปรับอาจารย์ก็จะบอกว่าอ่ะค่ะต้อง
จะบอก ก็จะแนะนำให้แก้ไขต้องปรับตรงไหนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ก็ถามได้ตลอดเนาะ
ใช่เพราะว่าเวลามีอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้อ่ะอยากให้พี่น้ำช่วยฝากถึงแบบเพื่อนๆหน่อยที่แบบเออตอนนี้คือเจอโควิดแล้ว คงจะกระทบแน่นอนนะคะเรื่องรายได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วกำลังมองหาว่าอยากจะ มีอาชีพเสริม นะคะนอกจากงานประจำที่ทำอยู่หรืออาจจะเคยอ่ะโอเคเป็นช่างเสริมสวยเป็น ช่างแต่งหน้าอะไรก็แล้วแต่หรือไม่เกี่ยวเลยก็แล้วแต่แบบบางทีอยากจะหารายได้เสริมอ่ะ ฝากกับเพื่อนๆหน่อยว่าเออเรา จะมองหาธุรกิจอะไรเพิ่มอย่างเช่นสักคิ้วอย่างเงี้ย ดีไหมหรือว่า จะปรับปรุงยังไงแบบอย่างตอนนี้ธุรกิจแบบอย่างพี่น้ำเนี่ย ก็ กระทบเหมือนกันใช่ไหม
กระทบเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ไม่เคยคิดเลยว่าเศรษฐกิจไม่ดีอย่างไรไม่ว่าเหตุบ้านการเมืองจะเกิดอะไรขึ้นของเราไม่เคยมี
ไม่เคยกระทบ
ไม่เคยกระทบ
แต่พอโควิดนี่คือ
พอเจอโควิดบอกได้เลย
โดนเต็มๆใช่ไหม
โดนเหมือนกับทุกๆคนที่โดนมันเลยทำให้เราอะเปลี่ยนความคิดว่าเฮ้ยคนเราอะบางครั้งอะอย่าทำอะไรแค่อย่างเดียวควรจะมีสำรอง
อืม อืม
โควิดมันทำให้ได้คิด
อืม
เพิ่มนะไม่ได้คิดลบคิดเพิ่ม <laughs> คิดทำเพิ่ม
คือจะทำอะไรก็ทำเนาะ
ใช่ใช่
จะทำอะไรก็ลงมือทำเลย
ใช่ก็นี่แหละถึงอยากแนะนำ เพื่อนๆหรือน้องๆหรือพี่ๆถ้าคนที่เขาคิดจะทำแล้วก็ยังกลัวไม่กล้า
อืม
ก้าวออกมา
ค่ะ
ถ้าแนะนำนะส่วนตัวพี่บางคนไม่ใช่เขียนคิ้วไม่เป็นไม่กล้าสักคิ้วไม่รู้เลยไม่ใช่ช่างทำผมมาก่อนไม่ใช่ช่างแต่งหน้ามาก่อน
ก็ทำได้
จะทำได้หรอ
อืม
อ่ะมันมีคำถามถูกไหมทุกคนจะคิดอย่างนี้ไม่ต้องกลัวตัดออกไปแนะนำมาเลยอาจารย์ต่าย
ใช่ ต้องลงมือทำ
อันดับแรกมาก่อน
มาคุยกันนะคะมาคุย
คุยก่อน แล้วมัน โทร นัดแล้วมาหาเลยที่อาจารย์ต่ายแล้วไม่เห็นของจริง
ค่ะ มาคุย
การสอนจริงไม่เห็นอุปกรณ์หรือมาดูเลย
ใช่ อืม ตัดสินแล้วตัดสินใจ
แล้วก็ตัดสินใจอันนั้นอะขอให้มาก่อนอย่าเพิ่งกลัวตัดความกลัวไปก่อนก้าวออกมา
อืม ใช่เพราะว่าก็มีหลายคนมัวแต่คิด
เพราะว่า ใช่ ใช่แล้ว
เพื่อนรวยไปแล้ว
ขอบอกตอนนี้ช่างสักคิ้วนะเงินล้านค่ะ
อืมใช
ไม่ใช่เงินหมื่นนะคะอันนี้เห็นจากคนรอบข้าง
่
บางคนน้องอยู่แบงค์ขอโทษบางคนเป็นแอร์เลี้ยงลูกอยู่บ้านรายได้หลักแสน
อืม
อันนี้จับต้องได้ลูกค้านี่แหละลูกค้าทำผมนี่แหละเป็นคนมาบอกเราเลยว่าคุณน้ำทำไมไม่ไปสักเนี่ยไปสักมาตอนนี้ต่อคิวยาวเลยเป็นแอร์โฮสเตสด้วยนะคะเป็นแอร์
อืม อืม แต่ตอนนี้แอร์ตกงานเนาะ
ใช่แล้วก็ท้องแล้วก็สักที่บ้านบ้านอย่างไกลเลยปทุม
อืม อืม
เขาไปกันแล้วแถมบอกว่านัดคิวต้องยาวมาก
อืม
มันทำให้เราได้คิดเพราะมันมี คำบอกเล่าจากคนรอบข้างอันดับแรก ก็คิดอะจนบอกลูกค้าบอกจนไม่รอแล้วอะหลายท่านที่ไม่รอเราแต่เราก็ไม่ได้อะไรหรอกเนาะเพราะอย่างน้อยอะเรียนแล้วไม่ใช่ว่าสักครั้งเดียวแล้วจบมันสามารถเป็นความรู้นะสำหรับพี่นะติดตัว
อืม ใช่
ต่อยอดหาเงินได้ตลอดแค่มีกระเป๋าใบหนึ่งไปต่างจังหวัดหรือกลับบ้านใครมีบ้านต่างจังหวัดมีพี่มีน้องมีเพื่อน
ไป อืม ใช่
เราเรียนรู้พัฒนาต่อยอดฝีมือไปที่ไหนหาเงินได้ใส่กระเป๋าได้เลยอันนี้เรื่องจริงจากประสบการณ์จริงนะจากที่เคยกลัวและไม่กล้าไม่เอาฉันมีงานดีอยู่แล้ว
ใช่ แต่ก็ต้องฝึกฝนเลยนะก็ต้องบอกนักเรียนว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าเห็นเขาทำแล้วรวยแล้วแบบอยากทำบ้างแต่ตัวเองแบบไม่ฝึกฝนไม่พัฒนาไม่เก่งอะไรเงี้ยแล้วไปลงลูกค้าสงสารลูกค้าเนาะเดี๋ยวลูกค้าแบบคือคิ้วปิงคิ้วแบบพังมาให้แก้นี่ก็เยอะอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ก็ฝากไว้เนี่ยก็ถ้าใครสนใจอยากหาอาชีพเสริมนะคะอยากมีรายได้ดีอย่างที่พี่น้ำพูดเนี่ยนะคะ โควิดเราไม่กลัวแน่นอนนะคะยังไงเราก็รอดแน่นอน นะคะ
แน่นอนเพราะว่า
รอดแน่นอน
ยังไงผู้หญิงจะเจอโควิด-19 โควิด20เราไม่รู้แต่ยังไงคิวต้องมาค่ะ
ค่ะคิ้วต้องมาหน้าต้องสวยป่ะ
ตาต้องมีใช่ปากต้องสวยค่ะ
ใช่นะคะก็ฝากไว้ถ้าใครสนใจอยากเรียน
ใช่
อยากมาใช้บริการนะคะ ก็ทัก inbox อาจารย์มาเนาะโทรเบอร์ส่วนตัวเลยก็ได้หรือว่า LINE ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่นามากเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาอัปเดตหลังจากที่จบไปแล้วอีกทีว่า รับลูกค้าแล้วเงินทองไหลมาเทมา ขนาดไหนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายอย่าลืมนะรีบตัดสินใจเลยค่ะอันนี้จากประสบการณ์จริงเลยนะคะ
ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
เรา ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ